สวัสดีครับผมพบกับรายการติดปลา และอยู่กับช่วง
ติดแกะกล่องนะครับผมคือปกติแล้วอะครับรายการเราก็จะถ่ายแต่ข้างนอกไร้สาระเล่นเกมติ๊กต็อกนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับสินค้าใหม่ล่าสุดที่พวกเราโหชอบมากตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากๆเลย
ใช่ครับ ครับผม รอมา7 ปีฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้เท่าไหร่
วันนี้วันที่19นะครับผม19มิถุนายนนะครับ
เป็นวันที่เราสองพี่น้องรอคอยกันอย่างมาก
เพราะอะไรครับ
เพราะวันนี้เป็นวัน
The Last
The Last
of
of
Us นะครั
Us นะครับ
บและหลายคนอาจจะงงว่าด้านหลังก็มีเครื่อง PS4 Pro อยู่แล้ว และห้องผมก็มีเครื่อง PS4 อยู่แล้ว
ใช่ คือเราเล่น PS4 มากันมา 4-5 ปีเราเล่นกันมานานแล้วแหละแต่ว่านี่
ใช่ครับ แล้วซื้อมาทำไมครับวันนี้
ซื้อมา
<laughs> เสียเงินมากเลยเสียดายตังค์มาก
ตั้งโชว์อย่างเดียวเลยครับไม่ได้เล่นเลยบอกเลยดีกว่าอันนี้
โอ้ยครับ เพราะว่าพวกเราเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับ ชื่อเกมนะครับผม
The Last of Us ฮะ
Last of Us
ล็อบกูไม่มีแล้วอะ
Last of Us
Of Us
ถูกแล้วนั่นแหละ
part 2ครับผม
part 2นะครับ มันมี part 1ไปแล้วเมื่อประมาณกี่ปีที่แล้วนะครับ
7 ปีแล้วครับเป็นของเครื่อง PlayStation 3
ใช่ครับ แล้วเขาก็มา remaster เข้า PlayStation 4 อีกทีหนึ่ง
ใช่ตอนนี้เป็นภาค 2 ภาคใหม่เลยครับมา
ภาค 2 นะครับ ตอนแรกเขาบอกว่าอะไรนะที่เราเขาจะไม่ทำต่อแล้ว
บอกไม่ทำต่อแล้วเราก็แบบ
เออ เกมดีๆทำไมไม่ทำต่อวะแต่
ไม่คิดว่าจะวันทำจริงๆคือเราสองคนพูดกันว่าถ้าเกิดมีภาค2มาเราจะจัดทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับภาค2ครับแล้วมันมีจริงๆเราถึงต้องจนกันไปฮะเดือนนี้
แล้วสุดท้ายเอาออกมาได้ไงมี part 2 เราก็มาดูกันนะครับว่าอันนี้ก็คือกล่อง PS4 PlayStation 4 Pro นะครับรุ่น Limited Edition นี่คือหน้ากล่อง
ครับผม โอเคฮะโอเค1 เทราไบต์จำนวน1 เทราไบต์
อันนี้ก็ข้างด้านข้างนะครับ
ด้านข้างก็จะบอกว่ามีกล่องเหล็กด้วยเนี่ยคือผมแบบมันน่าจะเป็นรุ่นแรกเลยมั้งของ PS4 Pro ที่แถมกล่องเหล็กในเซ็ต PS4 Pro ด้วย
ใช่ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นนะครับโปสเตอร์นะครับรูป
อันนี้เป็นเอลลี่ปะ
เอลลี่เป็นตัวเอกนะครับของเรื่องภาค 2นี้
เอลลี่ใช่ครับผม
ภาคที่ 1 เป็นอะไรครับ
ภาคหนึ่งเป็นโจเอลฮะ
เป็นโจเอลนะครับ ก็ด้านนี้ก็โก Last of Us นะครับ
โอเคขั้นอันตูดอะตูดไม่มีเนาะ
เครื่องต้องบอกก่อนว่า เครื่องนี้นะครับมีความพิเศษกว่า PS4 Pro รุ่น Limited Edition ตัวอื่น ตรงที่ถ้าตัวอื่นนะครับ
อ่าฮะ
ตรงตัวเครื่องเขาจะเป็นรูปสกรีนเป็น4สกรีน แต่ว่าตัวนี้มันเป็นยังไงครับ
มันแกะสลักลงไปในเครื่องเลย
ใช่ครับ เป็นรุ่นแรกที่แกะสลักเลย
ใช่ครับผมเป็นรุ่นแรกเลย
ในส่วนของLast of Us ภาค1นะครับ ที่อยู่ในเครื่อง Play 3 เขาก็จะออกมาปลาย Generation ของ Play 3 อันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่
Play 4 Play 5 เพิ่งเปิดตัวไปอาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่า Play 4 Pro ตัวนี้เพิ่งจะออกมานะ
เอาจริงก็คิดเหมือนกันนะว่ายอมเสียตังค์แบบแพงขนาดนี้เพื่อซื้อตัวเนี้ยทำไมไม่ซื้อ Play 5เลย
ใช่
แต่ว่าเพราะนี่มันคือ
Last of Us
Last of Us ครับ
ใช่ครับ มันคือ Limited Edition เลย
โอเคเราไม่รอช้าอยู่เลย unboxing กันเลย
ให้เห็นเลยนะครับว่าอันนี้เราเพิ่ง unboxing ใหม่ๆเลย ยังไม่ได้แกะเลยนะครับอ่ะ
ใช่
เริ่มกันเลย
นี่จะเป็นการแกะกล่องที่มันแกะยังไงวะให้มันไม่เป็นรอย <laughs> น่าเฉือนนี่ใช่ปะ
ใช่
<laughs> มีความ
เอาคัตเตอร์ก็จบละมีดอันนี้มันไม่คมมาดิ
เราไม่มีอะดิถ้าใครมีก็ช่วยสนับสนุนด้วยนะฮะ
ครับ unboxing นะครับผม
ชึบข้างในก็เป็นกล่องซ้อนกล่องอีกทีหนึ่งฮะ
อ๋อเป็นสีขาว
ใช่ครับ
ปกติ PS4 Pro ธรรมดามีไหมไม่น่ามี
มันน่าจะไม่มีมั้งมันจะเป็นกล่องธรรมดาปะ
อ่ะโอเค
โอเคเอาไส้มันออกมา
มาดูครับ
โอ้โหหนักมากครับ
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นกล่องธรรมดาขาว
ยังจะต้องแกะอีกรอบหนึ่งครับ
มันมีความลึกลับมากเดี๋ยวก็
มีดทำครัวแล้วฮะ แกะยากมาก โคตรถนอมครับบอกเลยนี่อ่ะหันให้กล้องดู
ปึ๊บ
แทมแทม
นี่ครับก็จะมีมาตรฐานหลักสายนะครับสาย AC
AC adapter ฮะ
แล้วก็มีอะไรอีกครับ
ไปก็ คู่มือโง่ๆซึ่งไม่เคยอ่านจบเล่มฮะ
คู่มือ แล้วก็มี USB นะครับผม Micro to Type A นะแล้วมีอะไรอีกครับ อันนี้คือ
ว้าวอันนี้ก็เป็น
จอยนะครับผมจอย
จอย
ก็ในส่วนของตัวนี้ไม่ใช่จอยธรรมดาเป็นจอย Limited Edition เช่นกันเดี๋ยวลองเปิดดูว่าลายมันเป็นยังไงนะครับ
ใช่ครับผม โอ้
แต่จอยย้ำบ่อยไม่ได้นะครับเพราะเป็น
โห
โอ้นี่ครับ ให้กล้องดูใกล้ๆจะมี
ดูความ
โลโก้ The Last of Us Part 2 อยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเล่นลายเป็นลายคล้ายๆลายสลักนะครับของรอยสักเอลลี่นะครับ
เขาเรียกว่าต้นใบเฟิร์นนี่ครับ
กระดาษสองอัน
The Last of Us นะผมลายสวยมาก
นี่แหละ
ต่อไปก็จะมี
เดี๋ยวเห็นชัด
หูฟังนะครับโมโน
หูฟังเป็นลายไหม
ไม่มี
ไม่น่าเป็นนะเป็นลาย PS4 ธรรมดา
ลาย PS4 ไง แล้วก็จะมี HDMI นะครับผม
เฮ้ยอันนี้อะไรแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้
อ๋อสายชาร์จสายชาร์จจอย
Micro to Type A
ใช่
แล้วก็จะมี
เปิดอีกฝั่งนึงเปิดอีกฝั่งนึง เป็นการแกะที่โคตรกลัวเลยครับผมกลัวมันเป็นรอยมาก โอเคไม่เป็นครับผมแกะอย่างสวยงาม
ฮึบถ้าเป็นที่อื่นเขาก็อาจจะแบบว่า
ดึงเลย
ดึงฉีกแม่งเลย
ผมเป็นคนรักกล่องครับโอ
นั่ง
้
โอ้โหนี่มันกลิ่นใหม่
เมื่อกี้ลืมดมจอย
ถามว่ามีใครเป็นเหมือนพวกผมบ้างไหมว่าเวลามีของใหม่ออกมาต้องดมมันก่อนไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้คนอื่นเป็นไหม
คือกลิ่นมันหอมแบบ
ไม่รู้มีใครเป็นบ้าง
กลิ่นมันหอมมากอะ
ถ้าใครเป็นก็คอมเมนต์บอกได้ว่าเป็นเหมือนกับพวกเรา
ครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องพลาสติกธรรมดาครับ
ถ้ามีใคร
เอ๊ะกล่องเหล็กก่อนกล่องเหล็กก่อน
เป็นเหมือนพวกเราก็คอมเมนต์ด้วยนะครับต้องดม
ให้กล่องเหล็กมาด้วยครับเขาบอกว่าเอาไปถามพี่เขามาว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันมี2แผ่นเลยเหรอ
ไม่แผ่นเดียว
กล่องเอาแผ่นเดียวอ๋อ
แผ่นเดียวแต่ให้2กล่องรุ่น Collector Edition หรือรุ่น Ellie Edition อ่ะจะไม่ได้ จะเป็นรุ่นนี้อย่างเดียวที่จะได้โค้ดพิเศษสำหรับ PS4
สุดยอด
จะเป็นเครื่องอย่างเดียวโอเคแต่เรามาแกะเครื่องก่อน
กล่องก็
เอาจริงก็ไม่อยากรีวิวว่าอยากไปเล่นแล้วนะ
จริงๆอันนี้ก็จะมีคู่มือโง่ๆอีกคู่มือ
โอ้ เอากล่องนี้ลงมาเดี๋ยวผมอ่ะ
เออ อ่ะ
โอเค
แกะก่อน ก็จะเป็นมีไทเทเนียม
เหมือนเลยนะครับเหมือนเลย
เหมือนอะไรวะ
เหมือนหมา
แกะเลยครับแกะเลยครับ โอ้ แม่งโคตรพรีเมียมเลยอ่ะ
โอ
โอ้อันนี้คือฝั่งหลัง
้ย นี่ข้างหลังนะครับผมให้ดูข้างหลังก่อนข้างหลังก็จะเป็น คล้ายๆกับ
โอ้
ตัวท่อนที่วางก็จะเป็นเหมือนโลโก้ PlayStation ด้วยสี่เหลี่ยม OX
อย่า
นี่ของใหม่อ่ะ
อย่าดมบ่อยเดี๋ยวกลิ่นหาย
Okay.
นี่นะครับพระเอกของเรา
โหไอของเรา
นอกด้านนี้ด้านนี้เห็นไหมครับว่ารุ่นนี้มันจะเป็นรอยสัก เป็นรอยสลักลงไปในเครื่องไม่เหมือนรุ่นอื่นที่
ใช่ ที่เป็นแบบติดสติกเกอร์หรือเป็นทาสีลงไป
ใช่ซึ่งตัวนี้มันจะไม่มีวันถลอกเพราะว่ามันเป็นสักลงไปเลย
ใช่ก็เป็นผีเสื้อกลางคืนกับใบเฟิร์น
ขอดูลายชัด
อันนี้ครับรอยดูลายชัดนี่ครับผม
ชัดๆนะครับ
แล้วก็ตรงหน้าเครื่องนะ
เดี๋ยวถ่าย close up ให้ด้วย
ใช่เดี๋ยวถ่ายโค้ดอัพให้แล้วก็หน้าเครื่อง
แล้วก็หน้าเครื่องก็จะมี
จะเขียนว่า The Last of Us
The Last of Part 2 นะ
Part 2 ครับผม บอกเลยว่าสวยกว่าที่คิดนะมันดูเงาแบบ มันเงามากเลย
งานมันดีใช่ ถือว่าเป็นไม่ผิดหวังเลยกับเจเนอเรชันสุดท้ายของ PS4 นะครับ
ครับผม นี่น่าเป็นเครื่องลาย limited อันสุดท้ายแล้วมั้งครับของ PS4
ไม่น่าจะมีแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะเราก็มาสรุปกันว่าในกล่องนี้เอ้ยยังไม่ได้แกะอันนี้ให้เขาดูเลย
แกะนี่ก่อน อันนี้ก็ ก็ไม่กล้าแกะตามเคยแต่ต้องแกะครับเพราะต้องเล่นอันนี้ต้องเล่นฮะ
แล้วก็กล่องเหล็กแกะเลยไหมกล่องเหล็ก
แกะเลยแกะทำน้อมทำน้อมเลย โอ้ดู โอ้โห
นี่ครับ ในแพ็กเกจของกล่องเหล็กก็จะมี นี่ครับเป็นโอ้ยต้องหันด้านนี้เป็นโค้ดนะครับ serial number ที่เอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้อะไร <laughs> เอาไว้ใช้เติม
เป็น
เป็นของพิเศษ
item ในเกมเขาบอกว่ามีเฉพาะ PS4 Pro เท่านั้นถ้าเป็น character หรืออื่นจะไม่ได้นี้ไป
และนี่ก็เป็นกล่องเหล็กนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นเอลลี่กับ ใครไม่รู้
เหมือนจะเป็นตัวลายป่ะเนี้ยเหมือนไอ้เป็นเห็นเขาแบบน่าจะเป็นตัวลายมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันเรายังไม่ได้เล่น
ไม่รู้เหมือนกันนะเรายังไม่เล่นนะ
<laughs> อ่ะ ด้านในกล่องก็จะมี
อ๋อเป็นแบบ สองแผ่นครับ
ที่ใส่
แต่เสียดายนะไม่มีลายข้างในนะ
เป็นที่ใส่แผ่น ใช่ แต่ว่าได้กล่องเหล็กก็ดี
แต่ผมพีนี่ไปนะพีกล่องโซน2ไปด้วยเดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูอีกรอบหนึ่งต่อไปกล่องพลาสติกครับผม
ของพลาสติก
ก็สวยนะ
เออ แต่ก่อนต้องตั้งนี้
นี่ก็เป็นแผ่นธรรมดาครับ นี่ครับ
แผ่นธรรมดาเหมือนกับทั่วไปแต่ว่าเราสามารถย้ายแผ่นนั้นมาใส่กล่องเหล็กนี้ได้
Okay.
ก็จะให้โค้ดมานะครับผม
อันนี้มีข้อแตกต่างนิดนึงกับแผ่นอื่นๆก็คือเกมอื่นเวลาเล่นเขาก็จะเล่นได้ด้วยแผ่นเดียวแต่ว่าเกมนี้จะพิเศษหน่อยเป็นเกมเดียวเลยมั้งใช่ไหม
Red Dead ก็มีมั้งแบบถ้าเกมใหญ่ๆ100 กิกขึ้นไปอ่ะมันจะให้แบบแผ่น2แผ่น
มี2แผ่นนะครับผม
ใช่ครับซึ่งแม่งติดตั้งนานแน่นอนน่าจะไม่ได้เล่นวันนี้ <laughs> น่าจะได้เล่นพรุ่งนี้
อาจจะได้เล่นวันนี้แต่ว่าเที่ยงคืนอะไร
ใช่ครับผมแต่หาว่าเล่นไหมก็เล่นนะโอเคก็ จบกันเท่านี้เลยฮะ
อ่ะจบเลยเหรอ โอเคก็สำหรับคลิปนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งฮะอย่าเพิ่ง จอยอ่ะผมพูดเลยผมจะไม่ใช้นี่ผมโชว์เลยผมไม่กล้าใช้เพราะกลัวมือมันผมเลย
เพิ่งสังเกตว่าปุ่มสี่เหลี่ยม XO จะเป็นสีขาวทั้งหมด
เออว่ะ
จะไม่เหมือนกับ
เฮ้ยเป็นสีขาวอะครับ
จอยธรรมดาที่จะเป็นสี
เนี่ยเป็น ถ้าจอยเป็นสีอย่างเงี้ยครับ เฮ้ยมันก็แบบมันก็ dark ดีนะ
มีข้อแตกต่างมีข้อแตกต่าง มีข้อแตกต่าง
บอกเลยว่าผมไม่กล้าใช้ใครใช้ใช้ไปเลยครับผมนี่เก็บใส่กล่องโชว์เลย
Okay.
<laughs> ไปหากล่องมือหนึ่งมาครับ ไม่กล้าใช้จริงๆ ไม่ขายต่อนะไม่ขาย
อันนี้ของสะสมคุณค่านักใจ
คุณค่าทางจิตใจล้วนๆนะครับผม
แต่ถ้าเพลงเมื่อไหร่
เฮ้ยไม่เอาอย่างนั้น
เดี๋ยวตัดเสียงออก
เก็บแล้วเก็บแล้วไม่ใช้แน่นอนของก็ได้ตามนี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็นการ unboxing คลิปแรกของเราเลยหรือเปล่า <laughs> คลิปแรกเรา
ใช่แบบบ้านๆเลยแบบ unboxing ในสิ่งที่ตัวเองรักมากๆครับ ผม
The Last of Us นะครับ PlayStation 4 Limited Edition
โปรครับ ผม
The Last of Us Part 2 นะครับผม
ครับผม
วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับให้กับช่อง
และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ใช่ครับ Subscribe กับช่องอะไรครับ
ติดปลา
ในช่วง
ติดแกะกล่อง
แกะกล่อง แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย
บาย